สวัสดีค่ะและนี่คือรถไฮบริดนะคะ MG VS Hybrid เป็นไฮบริดตระกูลรุ่นแรกเลยนะคะของแบรนด์ MG ของเราราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เป็นรุ่น X นะคะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะแต่ว่าจะไม่มีในส่วนของหลังคาดำถ้าลูกค้าจะข้ามไปในเรื่องของฟังก์ชันหลังคาดำก็เพิ่มนะคะในราคาที่อยู่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้นะคะอัตราเร่งดีตอบสนองต่อการขับขี่ที่ดีเยี่ยมนะคะอยู่ที่กำลังแรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านะคะเรียกได้ว่าแรงจริงๆนะคะพี่ๆเป็นไฮบริดซิ่งเลยนะคะคันนี้นะคะดีไซน์จากด้านหน้าดูแบบ เป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะแล้วก็ยังคงความเป็นดีไซน์ที่มีเส้นสายสีฟ้านะคะแสดงถึงเอกลักษณ์การขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะคะคันนี้นะคะมีกล้องมองรอบทิศทางสามร้อยหกสิบองศานะคะกล้องของเขานะคะชัดแจ๋วเลยนะคะเดี๋ยวจ๊อบจะพาไปชมว่าชัดขนาดไหนนะคะการดีไซน์ของเรื่องของการซ่อนกล้องของเขานะคะจะอยู่ใต้โลโก้ MG นะคะมองจากด้านหน้าดูไม่รู้เลยใช่ไหมว่ากล้องอยู่ตรงไหนหน้านะคะออกแบบได้ดีมากๆเลยมองด้านหน้าสวยขนาดนี้นะคะเดี๋ยวลืมไปเลยค่ะเดี๋ยวพามาชมในส่วนของลิ้นชายล่างนะคะก็จะมีในส่วนของการดีไซน์ที่เป็นเส้นสายสีฟ้าให้ด้วยนะคะตรงลิ้นชายล่างนะคะทีนี้ด้านหน้านะคะดูโดดเด่นนะคะมองแล้วรู้เลยว่าเป็น MG VS นะคะเท่ขนาดนี้เรามาชมด้านข้างกันนะคะด้านข้างนะคะของตัวรถนะคะขนาดล้อนะคะ ใช้ล้อขอบสิบเจ็ดนะคะเป็นล้อและยางเอ่อเป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะคะยางเนี่ยเป็นโยโกฮาม่านะคะในเรื่องของการดีไซน์ล้อนะคะก็จะเป็นฝาครอบนะคะตัวนี้เป็นฝาครอบเป็นพลาสติกนะคะก็เป็นฝาครอบที่ครอบล้อเข้าไปสามารถดึงออกได้นะคะเขาออกแบบในเรื่องของ Aerodynamic ให้ในส่วนของเรื่องของล้อนะคะดีไซน์ของเขาคือ Aerodynamic ก็คือเป็นการขับเคลื่อนและหมุนวนอากาศระบายอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะในส่วนของล้อนะแล้วก็ดีไซน์ในเรื่องของกระจกมองข้างนะคะพี่ๆเขาก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งเลยซ้ายขวานะคะ ด้านข้างนะคะด้านข้างลิ้นชายล่างของเขานะคะคันนี้เป็นรถสีขาวใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เป็นเอ่อสีดำนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโครเมียมสีเงินนะคะตัดกับตัวรถนะคะดีไซน์ของเขาก็ดูโดดเด่นจากด้านข้างนะคะ จ๊อบพามาชมด้านหน้านะคะ ด้านข้างเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะ การออกแบบด้วยครีบฉลามนะคะ บนหลังคานะคะ สีดำตัดกับตัวรถมากๆเลยนะคะ ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของราวหลังคาเขาก็มีมาให้นะคะ ภายในเอ่อการดีไซน์ด้านหลังของ MG VS HEV คันนี้นะคะ ก็บ่งบอกเลยเป็นโลโก้ VS เนาะแล้วก็มี iSmart คันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ก็มีระบบ iSmart สั่งการด้วยเสียงนะคะ เป็นระบบที่อยู่ในรถตัวท็อปๆของ MG นะคะ การเปิดด้านหลังนะคะ เราเปิดได้ที่ตรงโลโก้เลยนะคะ ฝาท้ายนะคะ ถ้าตัวนี้นะคะจะไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้า แต่ว่าจ๊อบจัดอยู่ให้ชุดโปรโมชั่นนะคะ ติดฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ จ๊อบขออนุญาตปิดก่อนนะคะ ดีไซน์ด้านล่างนะคะ ชายล่างด้านหลังของเขานะคะ diffuser จะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัดด้วยโครเมียมที่เป็นแฉกแบบนี้ค่ะพี่ซ้ายขวา แล้วก็มีสีดำเงาตรงนี้นะคะ เรามีเซ็นเซอร์ถอยหลังติดมาให้ สาม จุดจากโรงงานแล้วนะคะทำงานกรณีที่ถอยหลังนะคะ เป็นเซเป็นเซ็นเซอร์นะคะที่ทำงานร่วมกับกล้องมองหลังเนาะโอเค ทีนี้เดี๋ยวจ๊อบจะพาไปชมการดีไซน์ภายในของ MG VS คันนี้นะคะ ว่าออกแบบได้ดีขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ เริ่มจากเบาะก่อนเลยนะคะ มองเห็นได้ชัดนะคะ เบาะจะเป็นเบาะคนขับปรับไฟฟ้า เป็นเบาะหนังดีไซน์ที่เป็นเน้นโทนดำนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของพวงมาลัย multifunction เดี๋ยวจะขออนุญาตเข้าไปนั่งข้างในรถนะคะ พอเข้ามาด้านในรถนะคะ เดี๋ยวจ๊อบ ลองกดปุ่มสตาร์ทให้ดูนะคะ อันนี้นะคะหน้าจอของเขานะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสขนาดยาวเลยนะคะ ดีไซน์เขาเก๋มากๆ VS การออกแบบหน้าจอเขาดีเยี่ยมมากๆนะคะ ความความใหญ่ของขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบสองจุดสาม นิ้วนะคะ ทั้งในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานวิทยุฝั่งซ้าย แล้วก็เรื่องหน้าจอการขับขี่นะคะ MG VS HEV ของเรานะคะ มีโหมดการขับเคลื่อนที่สามารถเปลี่ยนโหมดได้ถึง สาม โหมดนะคะ ในเรื่องของ Eco นะคะ โหมด Sport นะคะ แล้วก็ Comfort นะคะ จะโชว์ที่หน้าจอการแสดงการขับขี่นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มีปุ่มควบคุมความเร็วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการควบคุมบนพวงมาลัยดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของเกียร์นะคะ ใช้งานง่ายนะคะ เป็นเกียร์แบบ เกียร์แบบนี้เลยนะคะ เกียร์คล้ายๆรถไฟฟ้าเลยนะคะ แล้วก็มี auto brake hold นะคะ AVH คือ auto brake hold นะคะ ก็ในในเรื่องของเบรกมือไฟฟ้าเราก็จะมีแล้วก็ระบบฟังก์ชันความปลอดภัยเนี่ยครบครันมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะมีสลูปนะคะสลูปบานใหญ่มาให้ด้วยนะคะ การดีไซน์ภายในห้องโดยสารถือว่าหรูหรานะคะ แล้วก็ทันสมัยมากๆเลยนะคะ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เราเห็นรอบตัวรถแล้วก็ภายในรถนะคะ การดีไซน์การออกแบบภายในแล้วนะคะ เดี๋ยวจ๊อบนะคะ ขออนุญาตดับเครื่องยนต์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังแคมเปญกันที่หน้ารถนะคะ MG VS HEV ตอนนี้โปรโมชั่นดีมากๆ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ต้องการเป็น รับเป็นดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าเลือกรับเป็นส่วนลดก็ได้เลยนะคะ เรามีชุดแต่งรอบคันนะคะมาให้นะคะ พร้อมในโปรโมชั่น และฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมในโปรโมชั่นมาให้เลยนะคะ คันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าน่าใช้มากๆสำหรับคนที่ต้องการรถที่มีกำลังแรงม้าที่สูงและอัตราเร่งดี เป็นคนที่ชอบความเร็วอยู่แล้วนะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ และเป็นรถที่เป็นพลังงานไฮบริดด้วยนะคะ ล้ำสมัยด้วยเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็อัตราเร่งเนี่ยไม่เป็นรองใครด้วยนะคะ สายด่วนนะคะ ติดต่อจ๊อบที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง นะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๊อบขอลาไปก่อนกับ MG VS HEV สีขาวรุ่น X คันนี้นะคะ